ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้มาอัปเดตพี่น้อง อัปเดตแปลงนาข้าวไอ้ที่ ที่เขาตัดโสทิ้งอะไรพี่น้อง ตัดโสทิ้ง เออตัดต่ำนั่นแหละ แปลงนี้ตัดวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด กันยายนพี่น้อง เออที่ผมอัปเดตให้พี่น้องดูก่อนหน้านี้ไป สองสาม วันก็ข้าวก็ถอดรวงแค่ตรงนั้นมาวันนี้นี่ เริ่มถอดรวงปลอมปลแหลมขึ้นมาแล้วพี่น้อง เริ่มถอดห่วงขึ้นมาแล้ว แล้วก็ต้นข้าวเนี่ย ต้นข้าวเริ่มก้มพี่น้องเห็นปะเริ่มกลม เนี่ยเริ่มกลมแล้วพี่น้อง เริ่มกลมขึ้นมาแล้ว คือก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกว่าโอ้ยเพิ่นว่าปลายเดือนกันยานี่ไม่ไม่น่าตัดต่ำเลยเพิ่นว่าเออไม่น่าตัดต่ำเลย ก็คือพี่น้องแปลงนี้ก็เจ้าของเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะตัดต่ำดอกพี่น้อง คือเขาตัดแบบตัดโถถิ่มนะพี่น้อง ตัดโสถิ่มอืมแต่มันมันกลับกลับได้เสยอย่างประมาณนั้นนะพี่น้องเห็นบ่แปลงนู้นเห็นบ่แปลงนู้นคือเขาไม่ได้ตัดพี่น้องเขาไม่ได้ตัด แต่คือแปลงนี้เนี่ยคือเขาตัดเล่นๆตัดเล่นๆตัดถิ่มตัดโสถิ่มตัดต่ำไปเลยคือเขาไม่ได้ตัดสูงแบบนี้ เห็นไหมแปลงนี้ แปลงนี้เขาตัดสูงเขาตัดสูงเนี่ยมันจะถอดห่วงปกติถอดถอดรวงตามระยะเวลาของมันปกติเห็นบ่อันนี้เขาตัดสูงตัดยอดยอดมัน แต่แปลงนี้นี่เขาตัดโสถิ่มตัดโสถิ่มคือประมาณว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาแต่มันดันสวยแบบนี้พี่น้อง ก็คือเปรียบเสมือนว่าเป็นการเป็นการเรียนรู้โดย เรียนรู้โดยฟลุกนะพี่น้องเออฟลุกอ่ะฟลุกได้นะฟลุกได้ดีเนี่ยเขาตัดต่ำเลยนี่เห็นบ่ตรงที่มันตายมันก็ตายเป็นต่อๆไปเลยเห็นบ่มันตายเพราะว่าคือข้าวในช่วงปลายเดือนกันยายนมันสิเป็นปล้องพี่น้อง มันจะเป็นปล้องแต่ทีนี้เขาโซถิ่มได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้ก็แล้วแต่อย่างประมาณนั้นนะแต่มันกลับมันกลับให้ผลตอบให้ผลลัพธ์ที่ที่ดีนะพี่น้องพี่น้องเบิงพี่น้องดูเนี่ยตัดปลายเดือนกันยายนอืมเห็นบ่เหมือนต้นข้าวมันมันแตกขึ้นมาใหม่พี่น้องเนี่ยเหมือนว่ามันมันแตกขึ้นมาใหม่พี่น้องเอ้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเหมือนมันแตกขึ้นมาใหม่แตกขึ้นมาปุ๊บก็กลมแล้วเนี่ยมันกลมมาเนี่ยนี่พี่น้องเห็นบ่หมุนไปทางไหนมันก็กลมแล้วต้นข้าวเนี่ย ก็เปรียบเสมือนเปรียบเสมือนว่า มันยังไงล่ะมัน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 ฟลุกพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่าคือเขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจว่าจะจะตัด เอ่อเพื่อ กำจัดหญ้าหรือตัดเพื่อกำจัดอย่างคือตัดแบบ ตัดแบบเล่นๆตัดแบบโสถิ่มได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เอาอหย่างประมาณนั้นนะแต่ทีนี้ ผมเห็นก็เอามาตีแผ่ให้พี่น้องดู เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางว่าสำหรับ คนที่บอกว่าปลายเดือนกันยายนนี่ อย่าตัดต่ำเด้อตัดต่ำแล้วข้าวมันจะตายนี่คือมันก็ตายเป็นบางส่วนพี่น้องมันตายเป็นบางส่วน แต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยตาย ส่วนมากนะถ้ามันมีน้ำนี่มันมันสิเห็นบ่เหมือนแบบเนี้ย เห็นไหมมันก็ตายบ้างแล้วมันก็งอกขึ้นมาใหม่บ้างพี่น้อง เออแต่ถามว่าตัดต่ำมันตายไหมมัน มันก็ตายอยู่แล้วพี่น้องแต่มันก็ไม่ตายทั้งหมดพี่น้อง แต่ขึ้นมาใหม่นี่พี่น้องเบิง งามกว่าเก่าพี่น้องขึ้นมาใหม่สวยกว่าเดิม อืมแต่ทีเนี้ย <coughs> ความเสี่ยงของการตัดใบข้าว ในช่วงปลายเดือนกันยาถ้าเราตัดต่ำเนี่ย มันจะยืดระยะการถอดร่วงไปอีกพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่มันมันมัน เนี่ยฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะเขาเขาตัดสูงน่ะเขามันถอดห่วงมันเป็นเหลืองๆแล้วแต่ฝั่งเนี้ย มันเพิ่งจะเริ่มนี่พี่น้องมันเพิ่งจะเริ่มถอดปลอมปลแหลมขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัดต่ำเนี่ยระยะเวลาการถอดรวงมันจะยืดไปอีกพี่น้องอืม มันน่าจะผมคิดว่านะ <coughs> มันน่าจะถอดรวง ประมาณสัก ถอดหมดน่าจะประมาณสักต้นเดือนต้นเดือนพฤศจิกาผมคิดว่านะเออแล้วก็น่าจะไปเก็บเกี่ยวประมาณสัก ปลายเดือนพฤศจิกาผมคิดว่านะเออแต่เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเออเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นความรู้อืม <coughs> คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ก็ไม่เคยตัดข้าวในช่วงปลายเดือนกันยายนเออผมว่าหลายคนที่ไม่เคยตัด น้อยนักน้อยหนาที่จะตัดข้าวในช่วงปลายเดือนกันยายนเออเหมือนแปลงเนี่ยแปลงนี้เขาไม่ได้อยากตัดเลยแต่คือสถานการณ์มันบีบบังคับพี่น้องหญ้ามันรก หญ้ามันรก และไม่เคยมีน้ำ เออพอไม่มันไม่เคยมีน้ำแล้วมันมีน้ำปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเฮ็ดทำการแบบตัดโสถิ่มอ่ะตัดแบบได้ก็เอาไม่ได้ก็แล้วแต่อย่างประมาณนั้นนะเออ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้พี่น้องมา ทายให้พี่น้องเบิ่งว่าปลายเดือนกันยายนเนี่ยมันตัดต่ำได้อยู่พี่น้องเออแต่ข้าวนะมันเสี่ยงที่จะตายเออเสี่ยงที่จะ มันตายเป็นเวิ้งๆอ่ะประมาณนั้นเออแล้วอีกอย่างนี่ ข้าวเนี่ย ไอ้ <coughs> ถ้าเฮาตัดต่ำเนี่ยมันจะยืดระยะไปอีกเออมันสิเสี่ยงกับเรื่องน้ำอาจจะแห้งก่อนเออเสี่ยงมันเสี่ยงแบบนี้แหละพี่น้องเออและอีกอย่างเสี่ยงก็คือเสี่ยงเราอาจจะบำรุงไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ใครที่ตัดข้าวใครที่คิดจะตัดข้าวในช่วงปลายเดือนกันยายนผมสิบอกณที่นี้เลยว่าให้ตัดในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นพี่น้องตัดในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นเออจำเป็นยังไงก็คือมันรกนะประมาณนั้นมันรกมันหกเออน้ำมันมาช้าน่ะเออคือถ้าไม่ตัดน่ะมันจะไม่ได้เหมือนแบบเนี้ยเห็นบ่เหมือนฝั่งเนี้ยเขาบ่ตัด ทั้งๆที่หว่านพร้อมกันเลยนั่นนี่เห็นบ่ข้าวก็ขึ้นเหลืองๆปล้อมแปลมหน่อยๆแต่แถวนู้นน่ะไม่ตัดเห็นบ่มันมันมันถ้าแบบเนี้ยมันตัดดีกว่าพี่น้องมันได้เข่ากว่าบ่ตัดเออเพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นการเรียนรู้พี่น้องเออผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่มีความรู้เรื่องการตัดใบข้าวในช่วงปลายเดือนกันยายนเออผมเชื่อเลยแหละว่าหลายคนขนาดผมยังไม่เคยเนี่ยผมยังทำปีนี้เป็นปีแรกเนาะเออแปลงนี้กับเขาโซถิ่มเออผมก็มาทายให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่เนี่ยข้าวมันก็เริ่มโผล่เออข้าวมันเริ่มโผล่ส่วนฝั่งที่เขาตัดสูงเนี่ยถอดห่วงปกติ ถอดรวงตามระยะเวลามันปกติ แต่ถ้าเราตัดต่ำเนี่ยมันจะยืดระยะเวลาไปสำคัญเนี่ยคือน้ำพี่น้องน้ำนี่อย่าให้มันแห้งเด้อเนี่ยต้องเติมน้ำให้ได้ ถ้าเราตัดต่ำถ้าเราเติมน้ำไม่ได้เนี่ยมันอาจสิส่งผลกับผลผลิตพี่น้องเพราะว่ามันกลายเป็นข้าวขาดน้ำพี่น้องน้ำมันสิแห้งก่อนเออก็คงสิเข้าใจเนาะว่าไอ้ไอ้แปลงนี้ทำไมเขาถึงตัดต่ำแต่คือเขาโซถิ่มพี่น้องคือเขาโซถิ่มแล้วเออเขาบ่แม่นว่าเขาตัดเอาคือเขาตัดเอาได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาอย่างประมาณนั้นเขาก็เลยตัดต่ำโซถิ่มแต่มันกลับได้อย่างประมาณนั้นเลยพี่น้องอ่ะแต่ถ้าผมแนะนำนะถ้าใครจะตัดในช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ยผมว่าให้ตัดสูงสักหน่อยนึงปลายเดือนกันยายนนะให้ตัดสูงสักหน่อยนึงตัดประมาณสักยอดยอดมันเนี่ยตัดประมาณสักประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยยอดยอดมันเนี่ยถ้าใครคิดจะตัดในช่วงไอ้ปลายเดือนกันยายนนะตัดยอดยอดมันประมาณเนี้ยแต่ถ้าต้นเดือนกันยายนเนี่ยตัดกลางลำต้นได้เลยต้นเดือนกันยายนนะตัดกลางลำต้นได้เลยอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากให้ตัดดอกถึงเดือนกันยายนแล้วเนาะเพราะว่ามันมันเกี่ยวกับระยะอยู่มันระยะเวลามันกระชั้นชิดพี่น้องเออทั้งนี้ทั้งนั้นก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงไอ้เดือนสิงหาคมนะก็ตัดให้มันเสร็จไปถ้ามีโอกาสเออแม่นบ่แต่มันก็อยู่ขึ้นอยู่กับไอ้สถานการณ์น้ำอีกแล้วเนาะก็พิจารณาดูเอาพี่น้องเออผมก็ถ่ายให้พี่น้องดูก็เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ของแต่ละคนกับบ่คือกันหน้างานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแม่นบ่สภาพอากาศสภาพนาสภาพดินแต่ละคนก็บ่คือกันเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเพื่อเป็นแนวทางและเอาไปประยุกต์ใช้กับสภาพอากาศในปัจจุบันนี้คือมันมันมันไม่เหมือนเดิมพี่น้องอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม